เรียบร้อยแล้วครับ เทสตอกครับพี่น้อง เทสตอก ใส่ละ ตัวใหญ่ยิงบ่ถืกพี่น้องเอ้ย ผมละเสียดาย บักใหญ่ยิงบ่ถืก เอ้า ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไสแล้วบัด เอ้า เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเทสตอกให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ย ยิงบักใหญ่บ่ถืก ยิงข้างบ่ถนัด โอ้ย บักน้อยเข้าก็ยังไคอยู่ครับ ลูกดอกก็ลูกดอกสั้น ลูกดอกยิงปลา โอ้ย เสียดายลูกดอกเด้ดอก เรียบร้อยครับ นี่ขีกเลย เอาผ่านอยู่เด้อครับเด้อ ตอกติวครับผู้นี้ ตอกเนื้อกับเข้าครับ มันหนักยิงบ่ถืก มันเข้ามาเลาะๆ ตีนนี่ โอ้ย จักสิยิงจั่งใด ตัวหนึ่ง ตัวน้อยๆ ดอกก็เลยบ่ได้ยิงซ้ำครับ แต่ว่าบักใหญ่หว่างหั้นนี่ ออกมาจากหม่องนี้ครับ หมุนป่าขวกๆ มาเลยเว้ย ยิงก็บ่ถืก <laughs> เสียฮอดลูกดอกเนาะ ก็ว่ากันไปครับ แต่ว่ามาเข้าอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ แต่อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างดิ้นขวกๆ อยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันได้เข้า แต่ตัวน้อยเข้ามาก่อน ผมเห็นทางมันพอดี คิดว่ามันสิออกป่องนี่ ออกมาอีหลีครับ บ่ได้รอเลย ซัดเลย เรียบร้อยครับ เอ้า มันหมาน หมาน โอ้ย เสียดายบักใหญ่เข้ามายิงบ่ได้ ยิงบ่ถืก เอ้า เอาลูกดอกกับลูกดอกยิงปลาซ้ำครับ อุปกรณ์มันบ่พร้อม อ่ะ มันหมานนะครับ ไปเบิ่งอีกมันสิยังบ่ มันสิเข้าบ่ เอ้า หมานนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับพี่น้อง โดยเวลาที่กระชั้นชิด ออกมาสั่นชั่วโมงเดียว โอ้ หนูเข้า แต่ว่ายิงบ่ถืกเองครับ บักใหญ่เลย ปีนปลายหญ้ามา โกงเกงโกงเกงมา โอ้ย ยิงก็บ่ถืก อ่ะ ว่ากันครับ ได้แต้มหนึ่งหน่อยๆ ถือว่ามีแต้มอยู่ครับ ถือว่ามีแต้มอยู่ อ่ะ ถือว่าเจิมผ่านอยู่ครับ ตอกเนื้อก็เข้าอยู่ครับ มันหักหนูน้อยเข้ามาแล้วมันบ่มีโอกาสได้ยิง มันเข้ามาใกล้โพด แล้วมันบังไอ้กอข้าว แนมบ่เห็น ก็เลยบ่ได้ยิงครับ บ่ได้ยิงเลย โอ้ย เสียดายอยู่ครับ ตัวบักใหญ่ติยิงบ่ถืก มันยิงข้างซ้าย ยิงข้างบ่ถนัดครับ เอ้า ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับ ก็มื้อนี้ได้แต้มหนึ่งมาเจิม บ่ทันได้เข้าด้ามซ้ำครับ มาเจิมสองคู่ ถือว่าผ่านอยู่ครับ หนูเข้าอยู่ อยู่ที่ฝีมือคนเอง ยิงบ่ถืกพลาดเองครับ นี่น่าจะแม่นหนูที่บ่เคยพ้อตอกละมั้ง แล่นเข้ามาแบบบ่ค่อยระแวงปานใดครับ นะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ 2 ทุ่มละ ถือว่าหมานอยู่ มาชั่วโมงเดียว ก็พอได้มาเจิมตอกครับ หาเวลามาเจิมยาก ตอกติวครับคู่นี้ ผ่านแล้วครับ ผ่านแล้ว ก็ขอฝากไว้นำแหน่เด้อครับ ตอกนักรบครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังล่ะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ